สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเสน่ห์สมุนไพรไทยครับรายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวสมุนไพรไทยมรดกอันล้ำค่าของชาติที่เราควรจะเรียนรู้รักษาไว้ต่อยอดอีกทั้งสมุนไพรไทยครับยังเป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอีกด้วยครับ พบกันกับช่วงแรกของรายการครับกิจกรรมตะวันเดือนจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเป็นประโยชน์ต่อสังคมและช่วยส่งเสริมสมุนไพรไทยของเราไปรับชมกันได้เลยครับ
ช่วงกิจกรรมตะวันเดือน
ที่ห้องประชุมสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุข สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกับบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด จัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร ผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรมเพื่อสมุนไพรไทยซอฟต์พาวเวอร์ครั้งที่ 7 นำโดยดร.สรวิทย์เผ่าดี วิทยากรจากสมาคมแพทย์แผนไทย ที่ได้นำทีมวิทยากรร่วมบรรยายให้ความรู้ในเรื่อง ความเป็นมาและสรรพคุณอันล้ำค่าของสมุนไพร การเพิ่มมูลค่าสมุนไพรเพื่อความงาม สมุนไพรกับการบำบัดอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง แนวทางการฟื้นฟูสุขภาพด้วยสมุนไพร และการใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธีและปลอดภัย นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากลุงแดงมงคลรัตน์ตะวันเดือน ผู้สืบสานภูมิปัญญาสมุนไพรไทยกว่า 40 ปี มาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยอย่างลึกซึ้ง ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดยเฉพาะเรื่องการสร้างงานสร้างอาชีพจากสมุนไพร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ผู้เข้าร่วมอบรมได้รับทั้งความรู้ภาคทฤษฎี ลุงแดงมงคลรัตน์ตะวันเดือน ในนามบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ร่วมช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยจากสถานการณ์บริเวณชายแดนอีสานใต้ ผ่านทางพลอากาศเอกประจินจันตอง ประธานมูลนิธินวัตกรรมเพื่อชุมชน และคุณสุขสมอามรดิต นายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย ด้วยการส่งมอบผลิตภัณฑ์ตะวันเดือนสูตรฟ้าทลายโจรจำนวน 3 ลัง รวม 354 ก้อน สมทบกับสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น และยารักษาโรค จากทุกภาคส่วนที่ร่วม เพื่อส่งต่อถึงมือผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง คุณเหม่งธัญรัตน์ฉัตรทอง และทีมงานในนามบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด เป็นตัวแทนลุงแดงมงคลรัตน์ตะวันเดือน ผู้ใจบุญ ขอร่วมดูแลรั้วของชาติ ด้วยผลิตภัณฑ์ตะวันเดือนสูตรฟ้าทลายโจรจำนวน 10 ลัง รวม 1,180 ก้อน ให้ทหารไทยแนวหน้าในพื้นที่ชายแดนอีสานใต้ ที่ต้องทำภารกิจปกป้องประเทศอย่างเข้มแข็ง ทหารเอาไว้ใช้ชำระร่างกาย พร้อมป้องกันภัยเงียบ ซึ่งในการไปมอบผลิตภัณฑ์ตะวันเดือน คุณเหม่งธัญรัตน์และทีมงานยังได้สาธิตการใช้ที่ถูกต้องให้กับทหารแนวหน้าด้วยค่ะ
ช่วงต่อไปของรายการครับคุณค่าสมุนไพรที่ควรรู้วันนี้ท่านดร.สรวิทย์เผ่าดีลุงแดงมงคลรัตน์ตะวันเดือนจะพาเราไปชมสวนสมุนไพรมงคลประเสริฐธนทรัพย์ สวนนี้จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและมีสมุนไพรอะไรที่น่าสนใจไปรับชมกันได้เลยครับ
ช่วงคุณค่าสมุนไพรที่ควรรู้
ขอบคุณคุณธนวรินทร์ตะวันเดือนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมสรวิทย์เผ่าดีก็อยู่กับคุณลุงแดงท่านอาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับดรครับ
แล้วก็วันนี้นะครับเราได้มายืนอยู่หน้าสวนสมุนไพรนะครับซึ่ง เป็นสวนสมุนไพรที่ต้องเรียกว่าเป็นสวนสมุนไพรธรรมชาตินะครับโดยชื่อของสวนสมุนไพรนะครับก็คือมงคลประเสริฐธนทรัพย์สมุนไพรนะครับสืบสานภูมิปัญญาสมุนไพรไทยซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบล เชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับก่อนที่เราจะคุยกันในเรื่องของสวนสมุนไพรนะครับเราลองมาทำความรู้จักกับท่านอาจารย์มงคลรัตน์ตะวันเดือนเกี่ยวกับประสบการณ์ในเรื่องของสมุนไพรคุณลุงครับอยากจะให้เล่าฟังว่าคุณลุงเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของสมุนไพรมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรบ้างครับ
ครับก็คงเอาสั้นๆนะครับเพราะว่าถ้ามาเล่าทั้ง40 ปีนี้คงไม่ไหวนะฮะ
ครับผม
ก็มีความสนใจเรื่องสมุนไพรมาโดยที่ว่าเหมือนกับคนทุกๆคนที่ชอบอะไรก็จะศึกษาสิ่งเหล่านั้นนะฮะเราก็ได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์หลายท่านหลายสำนักมีทั้งพระทั้งฆราวาสนะครับก็ได้นำความรู้สมุนไพรเหล่านั้นมาพิจารณาว่าเราควรจะ จับสมุนไพรมันโดดเด่นขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ได้จริงเพราะการเรียนแพทย์แผนไทยหรือสมุนไพรเนี่ยมันกว้างมากนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยเจาะเอาชนิดที่ว่าให้มันได้ประโยชน์เหมือนกับแพทย์เฉพาะทางปัจจุบัน ซึ่งหายากนะฮะแล้วก็การที่จะเรียนสมุนไพรให้มันได้ มาใช้ประโยชน์จริงๆในชีวิตประจำวันเราก็ต้องเลือกสมุนไพรที่มีคุณภาพหรือคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆในชีวิตที่มีความจำเป็นต้องใช้กันครับ
ครับนะฮะและณตอนนี้นะครับคุณลุงก็ได้มา เรียกว่ามีสวนเนาะมีสวนสมุนไพรนะครับซึ่งเป็นสวนที่ธรรมชาติเลยนะฮะซึ่งก็ไม่ได้มาปลูกแต่ว่ามีโดยธรรมชาติอยากจะให้คุณลุงครับเล่าความเป็นมาเป็นไปนะฮะของสวน
ครับ
มงคลประเสริฐธนทรัพย์สมุนไพรตรงนี้สักนิดหนึ่งครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับคุณลุงครับ
ครับปกติเราก็จะมาที่โรงเรียนแพทย์แผนไทยที่อุดรธานีอยู่แล้วสวนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงเรียนเป็นสวนที่ติดกับสวนของโรงเรียนเพราะนั้นมีความเป็นมาก็คือยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเราได้มาเดินสำรวจก็เห็นว่าในแปลงนี้มีสมุนไพรที่เรากำลังต้องการที่จะศึกษาแล้วก็ส่งต่อก็คือนางแซงซึ่งหาดูได้ยากนะฮะแล้วก็ยังมี
ครับผม
นางแซงแล้วยังมีอื่นๆอีกนะฮะนางแซงหรือรถทนงแดงเนี่ยนะครับเป็นพืชที่เราหาดูได้ยากที่จะมีคุณสมบัติอยู่ในระบบนิเวศธรรมชาติอย่างนี้พอเราเจอปุ๊บเราก็ได้ท่านผู้ที่มีจิตใจ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่ามี ความ ในความเห็นตรงกันนะฮะอยากจะสืบสานสมุนไพรไทยท่านก็เสียสละทรัพย์ของท่านนะฮะส่วนตัวเลยซื้อเดี๋ยวนั้นเพราะว่าที่แปลงนี้มีการบอกเขียนป้ายขายอยู่นะครับแล้วก็เราก็เลยเข้ามาดำเนินการในการดูแลแล้วก็ส่งเสริมในการปลูกเพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าสมุนไพรในนี้นอกจากมีรถทนงแดงแล้วเราเอาว่านนางคำมาเติมเอาฟ้าทะลายโจรมาเติมเอา
ครับครับ ครับ
นมข้าวข้าวหอมมะลิมาปลูกเพื่อไว้เป็นแปลงสาธิตให้คนได้มาศึกษาว่าสิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันสมุนไพร4ชนิดเนี้ยที่เราเลือกคัดสรรมา เจาะละเอียดเลยเพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจึงมาอยู่ในสวนนี้แล้วก็เปิดสวนนี้เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนรุ่นหลังหรือคนที่สนใจจะอยากจะเรียนรายละเอียดของตัวสมุนไพรว่าตั้งแต่เริ่มต้นอยู่ในพื้นดินเป็นอย่างไรเจริญเติบโตอย่างไรและการจะเก็บมาใช้ประโยชน์เก็บแบบไหนเราจึงมีโครงการตรงนี้เกิดขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านพลตำรวจตรีธนกรคำสุทธิครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมสวนด้านในนะครับซึ่งข้างในเนี่ยมีสมุนไพรนะครับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติและเราก็ปลูกขึ้นมาใหม่ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ
พาไปดูต้นนางแซง
อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ครับนางแซงอยู่ตรงไหนครับคุณลุงครับที่เห็นชัดเจน
ก็เดี๋ยวจะพาไปต้นนางแซงที่ขึ้นอยู่ในระบบนิเวศที่เป็นธรรมชาติมาก
ครับ ครับอ๋อนี่แสดงว่าไม่ได้ปลูก
เพราะว่า อันนี้เป็นป่าธรรมชาติหมดเลยครับยังไม่มีการพัฒนาหรือว่ามี
เป็นป่าธรรมชาติ แสดงว่ามี
ครับ
นางแซงเนี่ยเขามีโดยธรรมชาติของเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับเกิดอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับ
โอ้เดี๋ยวไปดูต้น
นางแซง
นางแซงนะครับ
ครับ
อ๋อ
นี่คือต้นโลดทนงแดงหรือนางแซง
ครับ
นะนี่สันนิษฐานว่าน่าจะมีรากเดียวอยู่ในสามกิ่งที่ออกมา ปัจจุบันนี้นี่อันนี้เป็นการทิ้งร่องรอยของการออกดอก
ครับ
นะฮะแล้วก็ ทิ้งไปแล้วแล้วก็อันนี้เป็นดอกใหม่นะฮะดร.ดูว่าอันนี้คือดอกใหม่เลยกำลังตูมๆอยู่
อ๋อเขาจะมีดอกเป็นลักษณะแบบนี้
ฮะเนี่ยครับดอกของเขาแต่เป็นดอกตูมนะฮะอันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็เพิ่งออกดอกขึ้นมานะนี่ดอกตูมแต่รุ่นที่แล้วจะมีที่หลุดไปแล้วคือดอกนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ
แล้ว เท่าที่ทราบมานะครับว่านางแซงเนี่ยนะครับเขา มีสรรพคุณโดยธรรมชาติเนาะในเรื่องของความสวยความงามด้วยนะครับอยากจะให้คุณลุงเล่าประเด็นนี้สักนิดหนึ่งครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับ ครับคือความสวยความงามเนี่ยเขามีฉายาคนโบราณเรียกนางแซงหรือโลดทนงแดง
ครับ
จริงๆชื่อทางการก็คือโลดทนงแดงโลดทนงจะมี2สายพันธุ์คือสายพันธุ์โลดทนงขาวกับโลดทนงแดงคือดูจากดอกก็ได้ดูจากรากก็ได้
ครับ ครับ
แต่ตัวยาที่มีมากที่สุดและนิยมใช้กันก็คือโลดทนงแดงหรือมีชื่อเรียกว่านางแซงและมีสมญานามผมใช้คำว่าสมญานามคนโบราณเนี่ยเรียกสมญานามในเรื่องความสวยความงามว่านางพญาหน้าขาวสาว
ครับ
2,000 ปี
นางพญาหน้าขาวสาว 2,000 ปีอืมครับ
ครับ นั่นคือบ่งบอกถึงว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรก็ใช้แล้วก็คือ หน้าขาว
คืออันนี้เป็นชื่อที่
คนโบราณเขา
คนโบราณเขาว่ามาโอ้ครับ
ให้สมญานามไว้ เป็นฉายาถ้าปัจจุบันเขาเรียกว่าเป็นฉายาเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็คือเป็นสมุนไพรที่โดดเด่นมากในโลกใบนี้มีเรื่องความสวยความงามที่สามารถได้สมญานามหรือว่าฉายาว่านางพญาหน้าขาวสาว 2,000 ปีอันนี้ไปถามคนโบราณจะรู้จัก
ครับ
และการใช้เนี่ยก็ค่อนข้างสลับซับซ้อนนิดนึงนะต้องมีความเข้าใจในการนำไปใช้คือรากของเขา
อ๋องั้นแสดงว่าคนจะอยู่ๆโดยไม่มีความรู้จะมาใช้เอาไปใช้เนี่ยก็
ก็คงจะได้ประโยชน์น้อยแล้วก็
ได้ประโยชน์น้อยครับ
ต้องรู้ตั้งแต่อายุของเขาที่มีการสะสมตัวยาหรือว่าตัวคุณสมบัติต่างๆที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยรากเขาต้องมีต้นเนี่ยต้องมีอายุ3 ปีขึ้นไป
อ๋อคือไม่ได้เอา ใบไม่ได้เอาต้นไม่ได้เอาดอกแต่ว่าเอาราก
เอารากครับ
อยู่ตรงไหนครับคุณลุงครับ
รากก็ต้องขุดไปใต้ดินอย่างที่
ต้องขุดตรงนี้
3ขุดตรงบริเวณตรงเนี้ยผมสันนิษฐานนะแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์มาขุด3กิ่งตรงเนี้ยผมใช้3กิ่งหรือ3 ต้นที่เห็นเนี่ยน่าจะอยู่ในรากเดียวกัน
ครับ อื
และต้นนี้ผมสันนิษฐานว่ามีอายุเกิน10
ม
ปี
ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้ครับรากขนาดนี้ถ้าขุดลงไปเนี่ย
แล้วอยากจะรู้จังเลยว่ารากข้างล่างเนี่ยเขามีขนาดเนี่ยขนาดไหนครับ
เป็นพืชชนิดพิเศษเขาเรียกว่ารากเดี่ยวแล้วก็รากดิ่งคือตรงลงไป เขาจะมีการสะสมไว้ที่ต้นรากดิ่งรากของรากเดี่ยวอย่างเนี้ย
ครับ
ถ้าเผื่อใครทำเกษตรปัจจุบันเนี่ยต้นกระถินเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันถ้าขุดต้นกระถินเนี่ยมันจะมีรากเดี่ยวอันเดียวเลยดิ่งลงไปเหมือนกันแต่ไอ้ตัวนี้เขาจะมีการสะสมตัวยาซึ่งมีลักษณะคล้ายแป้ง
อื ม ครับ ครับ ครับ
เอาไว้อยู่ในรากของเขา
แล้วเวลาขุดเนี่ยต้องขุดช่วงไหนครับคุณลุง
ต้องขุดในหน้าแล้งเท่านั้นและเทคนิคการขุดก็ต้องมีอีกครับเพราะว่ารากของเขามันจะมีความเปราะเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินใครเคยขุดมันสำปะหลังจะรู้ว่ารากที่อยู่ในใต้ดินที่มันยังชุ่มน้ำอยู่เนี่ยมันจะเปราะแต่ว่ามันก็แข็งกว่ามันสำปะหลังหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าไปโดนไม่ดีเนี่ยมันก็จะหักเลย
ครับ ครับ อื
พอหักมันก็จะปนเปื้อนละ
มครับ
แต่การขุดนั้นต้องขุดหน้าแล้งเท่านั้นนะฮะมันถึงจะมีตัวยาที่สมบูรณ์แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้
อ๋อ ก็คือต้องหน้าแล้งและ อายุนะครับเท่าไรขึ้นไปถึงจะขุดได้
คนโบราณเขานิยมก็คืออายุยิ่งมากยิ่งดี
อ๋อยิ่งมากยิ่งดี
นะฮะแต่ว่า3 ปีขึ้นไปเขาถึงจะเริ่มมีตัวยาให้
ครับ
ครับ
ครับแล้วคราวนี้เนี่ยน่าสนใจมากครับคือผมก็มองนะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็มองไม่ออกหรอกว่านี่คือต้นนางแซงนะครับ
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนช้างเผือกในป่านะครับที่รอคนมาหาอยู่และคราวนี้อยากจะทราบนะครับว่าถ้าเอาไปใช้ในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยนะครับเขามีวิธีการใช้ยังไงคุณลุงครับ
ครับ คนโบราณบอกไว้ว่า ถ้าไปใช้กับเรื่องฝ้าอันดับแรกคือฝ้าเป็นกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโบราณก็เป็นฝ้าเลือดกับฝ้าแดดหรือฝ้า
ครับ ครับ
การตรากตรำเนี่ยนะครับก็คือเซลล์เสื่อมที่มันไม่หลุดลอกออกจึงเกิดเป็นฝ้าหมองคล้ำอยู่บนผิวหน้าเราเขาให้ใช้เง่าเห็นไหมไม่ได้บอกให้รากนะ
ครับครับ ใช้เหง้า
เง่าก็คือหมายถึงว่าส่วนที่เป็นลำต้นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงราก
ครับ ครับ
มันเป็นช่วงต่อตรงนั้น
อืม
ทำไมให้ใช้ตรงนั้นเนื่องจากว่าตรงนั้นมีตัวยาซึ่งไม่แรงเกินไป
ไม่แรงเกินไปครับ
ครับแล้วก็มาฝนเอาอย่างนี้ฮะการใช้เนี่ยมันต้องดูขุดหน้าแล้งก่อนเนาะอันดับแรก
ครับ
ขุดหน้าแล้งต้องเลือกต้นที่มีอายุเกิน3 ปีขึ้นไปแต่ให้ดีก็คือเป็น10 ปียิ่งดี
ครับ
ขุดลงไปแล้วเนี่ยขุดต้องสุดรากเลยถึงจะได้ประโยชน์ดึงมาทั้งต้นอย่าไปขุดรอบต้นให้ขุดซีกเดียวห่างออกมาสัก30 เซนหรือ50 เซนเพื่อสำรวจดูว่าปลายรากสุดของเขาอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ตรงไหน
แล้วก็ค่อยแซะอีกด้านหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมาทั้งต้นอันนี้จะใช้ประโยชน์ได้หมด
อืม
แล้วคนโบราณก็บอกว่าถ้าหากว่าจะมาใช้ไอ้ตัวยาที่มารักษาฝ้าในรากเนี้ย
ครับครับ
เราต้องเอา ส่วนเหง้า พอได้ของสดมาเราก็ต้องไปผึ่งให้แห้งนะฮะผึ่งแดดอ่อนๆหรือว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้มีความชื้นเข้ามาเกี่ยวข้องให้มัน คายความชื้นออกไป
ครับ
มันเหมือนกับแห้งนะครับแล้วก็เอาส่วนเหง้ามาฝนกับฝาละมีหรือฝนกับ
อืม ฝนกับฝาละมี
หรือฝนหินอะไรที่มันหยาบๆนะฮะแล้วก็เอามาผสมกับน้ำซาวข้าว
ครับ ครับ
ไปทาหน้า ตรงบริเวณที่เป็นฝ้าไว้
ครับ
มันก็จะค่อยๆสลายลอกฝ้าตรงนั้นออกไปอันนี้เป็นศาสตร์ของคนโบราณ
อันนี้คือมี สืบทอดกันมาแบบนี้เลยใช่ไหมครับคุณลุงส่งต่อกันมาแบบนี้เลยอืมเป็นภูมิปัญญา
ส่งต่อกันมาอย่างนี้ครับ ครับ แต่นี่ ครับความละเอียดอ่อนมันการส่งต่อมันก็หายไปตามกาลเวลาเป็นช่วง
ครับ
เช่นคำว่าเง่า
ครับ
ลืมไปเอารากเลย
ครับ
ก็มีผลการใช้ที่มันไม่ค่อยถูกต้องนักมันอาจจะมีการ
ครับ
ลอกของเซลล์ผิวที่รุนแรงเกินไปนะแล้วก็การที่จะมาทดแทนของเซลล์ผิวใหม่ๆเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจกระบวนการของการบำรุงผิวด้วยมันก็เคยเลยการนิยมใช้มันก็ค่อยๆห่างเหินไปครับ
ครับ ครับแล้วคุณลุงครับคุณลุงมีข้อแนะนำอย่างไรสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของสมุนไพรนางแซงเนี่ยครับ
คือก็นางแซงเนี่ยผมยืนยันว่าจากการที่ ผมค้นคว้าหรืออยู่ในวงการของพืชสมุนไพรมาเนี่ยนะครับ ผมมีความเชื่อว่า สมุนไพรในโลกนี้มีคุณสมบัติที่ครอบคลุมนะไม่มีชนิดใดสู้นางแซงได้เลย หรือโรดทนงแดงได้เลยไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นการเรื่องรักษาการดูแลงูอุบัติเหตุงูกัดหรือคุมกำเนิดหรือจะไปใช้เกี่ยวกับไอ้พิษเบื่อพิษเมาที่จากการทานของผิดไป
ครับ
เขาก็ใช้สิ่งเหล่านี้หมดเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นความครอบคลุมของเขาเนี่ยแล้วก็มีงานวิจัยในปัจจุบันสามารถลดการอักเสบได้ดีอีก นะอันนี้ในเรื่องของขบวนการเป็นยานะ
อืม ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งซึ่งผมได้ทำงานวิจัยไปก็คือสามารถรักษาสิวได้เป็นอย่างดี
สิวก็ได้
สาเหตุจากที่ผมมาทำงานวิจัยเรื่องสิวเพราะว่า ปกติผมรักษาฝีโดยใช้รากอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยว่า ปัจจุบันวัยรุ่นเป็นสิวกันเยอะมากผมก็เลยเอามาใช้กับสิวอักเสบ
ครับ
ก็มีงานวิจัย รองรับมาให้แล้วว่าสามารถที่จะไปลดการอักเสบของสิวอักเสบแล้วก็สร้างทำให้สิวอักเสบเนี่ย ลดปัญหาได้มากเลยครับ
ครับโอ้เยี่ยมมากเลยครับ นั่นแสดงว่าสมุนไพรนางแซงเนี่ยเขาสามารถช่วยแก้ปัญหาทั้งในเรื่องของความสวยความงามนะครับที่ใช้คำว่าหนุ่มหน้าขาว
นางพญานาคครับ
นางพญาหน้าขาวสาว2,000ปีนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาอย่างอื่นด้วยเช่นฝีเช่นสิวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของ
ติ่งเนื้อ
ติ่งเนื้อก็ใช้ได้นะครับ
ครับ เพราะว่าเขาไปสลายไขมันไอ้ถุง
เขามีชื่อเรียกอีกต่างหากไหมครับคุณลุง
ชื่อเรียกก็เรียกตามท้องถิ่นเยอะมากฮะในส่วนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้
อ๋อ ครับ
นะครับก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไปครับแต่สำคัญที่สุดคือชื่อทางการก็คือโลดทนง
ครับ ครับ ครับ
แดง
ครับโลดทนงแดง
ครับ
ครับผม ก็อันนี้ต้องถือว่าเป็นสมุนไพรที่ ถ้าเป็นผมนะผมก็ไม่รู้นะคุณลุงว่าอยู่อย่างนี้ผมก็มองไม่ออกเดินเข้ามาเนี่ยไม่รู้เลยว่าต้นไหนเป็นต้นนางแซงนะครับ
ครับต้นเขาก็จะเล็กมากฮะแต่รากเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยจะใหญ่
ครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยรากเนี่ยใหญ่ขนาดไหนคุณลุง
ถ้าเป็น
นิ้วก้อยไหม
โอ้ไม่
ใหญ่กว่านิ้วก้อย
ถ้า3 ปีได้แค่นิ้วก้อยหรือใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดเดียว
ครับ
ต้นนี้10 ปีนี้
แต่ถ้า 10 ปีเนี่ยต้อง
น่าจะมีก็ประมาณสักนิ้วฟุต2 นิ้วฟุต
โอ้
เส้นผ่าศูนย์กลางนะไม่ใช่เส้นรอบนะครับเดี๋ยวผมหา
ครับ ครับ อ๋อ
แถวๆนี้ให้ดูนะครับ
ครับครับ
ก็คงใหญ่กว่านี้ฮะใหญ่กว่านี้
แล้วถามนิดนึงครับคุณลุงเผื่อใครสงสัยเนาะ
เนี่ยครับ ครับ
นางแซงเนี่ย เขาเกิดโดยธรรมชาติเหรือครับหรือว่ามาปลูก
เกิดในธรรมชาติครับอย่างนี้ครับปลูกเอาไปปลูกเนี่ยมันจะไม่มีตัวยา
ครับ
หรือมีก็น้อยไม่สามารถมาใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้าขึ้นในระบบธรรมชาติเนี่ยจะเห็นว่าเมล็ดที่เขาเกิดแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแห้งๆเนี่ย
ครับ
มันตกหล่นแถวนี้แล้วเราสังเกตได้ครับไม่ใช่มีต้นเดียวนะในละแวกนี้จะมีหลายต้นอย่างเช่น
ก็จะมีหลายต้น
ต้นนี้ก็ใช่ และตรงนี้เราไม่รู้ต้นไหนต้นแม่ต้นลูกแล้วนะครับจะขึ้นกระจายอยู่ในย่านนี้หมดเลยครับ
อ๋อนี่ ใช่ฮะ ครับ ครับครับท่านผู้ชมครับณวันนี้เราได้มาคุยกันนะครับในเรื่องของสมุนไพรนางแซงนะฮะแต่ว่าในสวนนี้ยังมีสมุนไพรอีกหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติและก็อีกอย่างหนึ่งเราปลูกขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวคุณลุงแดงนะครับจะพาไปชมด้วยนะครับว่าเป็นสมุนไพรอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวคุณลุงครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ
ครับ
โอ้วันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นป่าแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติมากเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
ก็ ผมว่าคนที่เข้ามาชมในสวนนี้ครับจะได้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพรนะครับ
ครับเราจะไปดูว่านนางค
ตรงนี้ เป็นว่านนางคำ
ำว่านนางคำครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้
ครับ
ว่านนางคำเนี่ยเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ในรอบปี
ครับ
แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยมีมากมายเลยแต่ว่าการใช้เนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากอีกเหมือนกัน
ครับ
คนส่วนใหญ่ไปนิยมไพรไปนิยมพวกว่านอย่างอื่นแต่ลืมไปว่าว่านนางคำเนี่ยเป็นว่านที่คนโบราณนิยมปลูกแล้วก็ยังมีความเชื่อของคนโบราณว่าว่านชนิดนี้สามารถป้องกันคุณไสยได้ดอกเขาคล้ายดอกกระเจียวแต่จะสวยกว่า
อื ม ครับ
ปีหนึ่งเขาก็จะลงหัวแล้วก็เราก็จะเก็บหัวเอามาใช้ได้อันนี้จะเริ่มเห็นว่าเขาเริ่มลงหัวแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพอหน้าแล้งเนี่ยแต่ต้นเขาจะยุบแห้งไปเหลือแต่หัวใต้ดินเอาไว้
ครับ แต่ไม่ตายใช่ไหมครับ
ไม่ตายครับ
อื
เขาจะทิ้งหัวไว้แล้วก็จะมีแง่งขยายพันธุ์ได้อีก
ม ครับ
นะฮะแล้วก็ว่านนางคำเนี่ย มีความสำคัญมากนะครับว่าอย่างประเทศจีนเขาไปเข้าเป็นยาในการ รักษาพวก การติดเชื้อแบคทีเรียของไทยก็เอาไปใช้เกี่ยวกับความสวยความงามอีกเหมือนกันนะฮะต้องการที่จะให้เกิดผิวแข็งแรงดูอ่อนกว่าวัยเขาก็ใช้เง่าของหรือหัวนะฮะเป็นลักษณะคล้ายหัวเผือกครับของว่านนางคำเนี่ยเอาไป
ครับ ครับ
ตำแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งผสมกับน้ำมาร์กหน้าพอกหน้าทิ้งไว้จะทำให้เซลล์ผิวนั้นแข็งแรง
อื
ดูอ่อนกว่าวัยทำให้เกิดสิวเกิดฝ้ายาก
ม งั้นแสดงว่าเอาไปบำรุงผิวก็ได้
อันนี้แค่เป็นบำรุงเลยขณะเดียวกันตัวเขาก็มีฤทธิ์ในการที่เอาไปเข้าตำรับยาเกี่ยวกับต้านแบคทีเรียอะไรพวกนี้ได้ด้วยครับ
อ๋อบำรุงเลย ครับ ครับครับ แล้วในส่วนไหนครับคุณลุงครับที่เอามาใช้
ลองนั่งดูนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่า
ครับ ครับได้ครับ
เขาเริ่มลงหัวแล้ว
ครับ
อย่างตรงนี้เราเนี่ยตรงนี้ก็เห็นนะฮะจะเห็นว่า
อ๋อนี่หัวนี่น่าใช่ไหมครับอ๋อครับครับครับ
นี่หัวเนี่ยนี่เริ่มโผล่มาให้เห็นแล้วนะครับนี่คือหัวของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็ต้นเนี่ยที่เขายุบลงไปเนี่ยมันก็จะแห้งไปแล้วถ้าเราจะขุดไปนี่เจอหัวแล้วนะฮะ
ครับ อืมอันนี้หัว
แล้วยัง ครับผมอย่างนี้ก็มีการแตกแง่งออกมาเห็นไหมเพื่อมีการขยายพันธุ์ในรอบต่อครับผม
ครับครับ ขยายพันธุ์ออกไป คุณลุงครับแล้ว อายุเท่าไรนะครับถึงจะมาใช้งานได้ครับ
จริงๆนางคำเป็นพืชรอบปีรอบหนึ่งฤดูฝนเท่านั้นเพราะว่าเราช่วงหน้าแล้งนะครับในประมาณสักเดือนเมษาพฤษภานะฮะพฤษภาก็จะดีครับเอามาวางแล้วก็ดินกลบไว้เฉยๆเนี่ยพอฝนตกลงมาเขาก็จะงอกขึ้นมา
ครับ ครับ อ๋อนั้นไม่ต้องขุดลึก
ไม่ต้องขุดลึกครับวางที่ผิวดินเลยครับ
อืมครับครับ
แต่ดินตรงนั้นเนี่ยผมเรียนว่ามันจะต้องสะอาดอย่างตรงนี้เป็นดินที่ยังอยู่ในระบบธรรมชาตินะฮะยังไม่
ครับครับ
บริเวณนี้ก็จะไม่มีการทำการเกษตรเลยจะเห็นว่า
ครับ
รอบบริเวณนี้เป็นป่าหมดเพราะนั้นเขาจะไม่มีสิ่งปนเปื้อนเรื่องสารเคมี
อืม ครับครับ
เพราะพืชหัวเนี่ยเขาจะดูดเอาสารต่างๆมาเก็บไว้ในหัว
ครับ
และถ้าหากมีสารเคมีอยู่มันแยกไม่ได้มันก็จะดูดตรงนี้เข้าไปปนเปื้อนด้วย
ครับ
นะตอนนี้ที่เรามาปลูกไว้ตรงนี้ไว้เป็นแปลงศึกษาก็ดีแล้วก็เก็บไปใช้ก็ดีเนี่ยนะครับมันจะปราศจากสิ่งปนเปื้อนทั้งหมดเลย
อ
จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะไม่มีปรากฏของสารโลหะหนักสารต่างๆหรือสารต้องห้ามสารเคมีทุกชนิดที่มีการสังเคราะห์โดยมนุษย์จะไม่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ
ื ม ครับ ครับ ครับคุณลุงครับถ้าว่านนางคำเนี่ยคือเราปลูกได้
ปลูกได้อันนี้ปลูกเลยฮะ
อ๋อนี่ปลูกเลยทั้งหมดเลย
นี่ปลูกครับแต่ธรรมชาติเขาก็มีขึ้นของเขาเหมือนกันครับ
ครับครับ แล้วเวลาเอาไปใช้ในเรื่องของเป็นสิ่งที่ประทินผิวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ใช้ส่วนที่เป็นหัว
เป็นหัวฮะ
แล้วเอาไปทำยังไงต่อครับคุณลุง
คือคนโบราณเขาก็ไม่ได้มาพิถีพิถันอะไรมากมายนะก็เอาหัวไปเอาหัวสดๆไปนะครับปอกเปลือกแล้วก็ไปตำเอาเนื้อของหัวนะครับไปผสมน้ำผึ้งน้ำ
ครับ ครับ อ๋อต้องผสม กับน้ำผึ้ง
ครับหรือน้ำสะอาดแล้วก็มาร์กหน้าพอกหน้าเอาไว้
มาร์กก็ได้พอกก็ได้อื
ครับครับ แต่ของเราเนี่ยได้พัฒนามาเป็นนวัตกรรมและติดตามเราก็แล้วกันนะครับว่าเรามาทำเป็นนวัตกรรมใช้ง่ายแล้ว
ม อ๋อคุณลุงเอาไปต่อยอดต่อเพื่อที่จะให้ได้ใช้ง่าย
เรียบร้อยแล้ว ใช้ง่ายแล้วก็เสริมฤทธิ์เพิ่มพลังให้เขาเข้าไปอีกครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับก็อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นภูมิปัญญาสมุนไพรไทยอีกอันหนึ่งนะครับที่มีคุณค่ามากๆเลยนะครับก็คือ
ครับ
ว่านนางคำซึ่งชื่อเนี่ยก็ดูดีนะครับคุณลุงว่านนางคำนะครับแล้วเมื่อกี้นี่คุณลุงบอกว่าว่านนางคำเนี่ยถ้าเอาไปปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยเอาไว้หน้าบ้านเนี่ยก็จะป้องกันสิ่งชั่วร้าย
ครับ ครับ ครับอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณครับว่า
เป็นความเชื่อของคนโบราณ
คนโบราณก็บอกว่ามีเรื่องคุณไสยเรื่องสิ่งอัปมงคลต่างๆเขาก็จะไปปลูกไว้หน้าบ้านแต่สิ่งหนึ่งที่จะได้แถมก็คือดอกเขาจะสวย
ครับครับ ดอกออกเป็นสี
เป็นลักษณะดอกคล้ายๆดอกกระเจียวแต่ตระกูลของเขาอะที่มีการจำแนกของเขาเป็นตระกูลขิง
อื ม ครับ ครับ
นะแต่ว่าดอกของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนดอกกระเจียว
คุณลุงครับแล้วกลิ่นของเขาเนี่ยออก
กลิ่นเขาจะหอมหอมมากหอมเย็นๆเพราะว่าเขามีน้ำมัน
อื ม หอมด้วยออกแนวเย็นๆ
หอมเย็นครับแล้วก็
ครับครับ
ดอกของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหมือน ดอกกระเจียวเลยแต่สวยมากนะครับแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเนี่ยนะมันสามารถมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระหมายถึงว่าไปช่วยเรื่อง
ครับครับ ครับ
การปรับสมดุลอะไรต่ออะไรได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
ของเราเนี่ยไม่ได้ขุดไปแล้วไปใช้เลยนะเราจะผ่านกระบวนการขุดไปเสร็จก็ทำความสะอาดปอกเปลือกแล้วก็ฝานเป็นแว่นๆเราจะเลือกเอาส่วนที่มีการสะสมของยามากที่สุดเพราะหนึ่งหัวมันไม่ได้มียาทั้งหมด
ครับ อ๋อนั่ นแสดงว่าต้องไปคัดอีก
ต้องไปคัดครับ
เอาแล้วหนึ่งหัวนี่จะได้เท่าไหร่ครับเนี่ยที่เอาไปใช้ได้
ก็ จากสัดส่วนที่เราทำนะฮะสดเนี่ย
ครับ
จากสดเนี่ย10 กิโล
สด10กิโล
ครับแล้วก็เราทำให้มันแห้งมันเหลือประมาณสัก1 กิโล
โอ้จาก
หายไปแล้ว
10กิโล
เหลือ 1 น้ำหนักหายไปเนี่ยเหลือ1 กิโลเสร็จแล้ว1
ก็จะคัดเหลือ1 กิโล โอ้
กิโลเนี่ยพอเราเอามาใช้ประโยชน์จริงๆอ่ะมันจะเหลือประมาณ 50% หรือ6
ลดลงไปอีก
ฮะเพราะว่าไอ้ขอบข้างนอกซึ่งมันสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยเราไม่เอามาเนื่องจากว่าตัวยามันจะอยู่ไอ้ตรงแกนที่มัน
ครับ ครับ
สีเข้มๆ
อืมโอ้โฮ
ครับ อันนี้ก็เป็นความละเอียดอ่อนซึ่งคนอาจจะไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยรู้ว่าถือว่ามันเป็นว่านก็เอาไปใช้ทั้งหัวแต่จริงๆมันต้องดูว่า
ครับครับ ครับ
เหมือนนางแซงเหมือนกันส่วนไหนเขาจะมีล่าไอมียามากที่สุดเราเอาไปคัด
ครับ คุณลุงครับเมื่อกี้เนี่ยคุณลุงพูดถึงในเรื่องของการปลูกอยากจะรู้จังเลยครับว่าสมุนไพรเนี่ยถ้าจะได้ผลดีเนี่ยต้องปลูกในดินเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องเป็นดินที่สะอาดบริสุทธิ์เลยเขาเรียกว่าถ้าเป็นสาวก็ในสาวบริสุทธิ์เลย
อืม
ครับเราจะส่งเสริมการปลูกด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องควบคุมคุณภาพของหัวให้ได้ตัวยาที่สมบูรณ์
ครับ ครับ
สะอาดปราศจากสิ่งเจือปนทั้งหมดอย่างแปลงนี้ก็สังเกตได้ว่าเป็นหินลูกรังปนแล้วก็อยู่ในป่า
ครับ ครับ
รอบๆนี้ตรงเนินตรงนี้จะไม่มีเรื่องการทำเกษตรเลยเพราะการทำเกษตรก็จะเสี่ยงเรื่องยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าซึ่งเป็นสารดูดซึม
ครับ ครับ ครับ
และแปลงที่เราส่งเสริมการปลูกเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปดูที่ดินที่ค่อนข้างสูงแล้วเพื่อไม่ให้น้ำที่มีการทำการเกษตรจากที่สูงกว่าไหลลงมาปนเปื้อนที่ดินแปลงนี้
อ๋อตอนนี้ก็คือคุณลุงได้สนับสนุนให้
มีการส่งเสริมการปลูก
คนในท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ส่งเสริมในการปลูกสมุนไพรแต่ว่าจะต้องอยู่ในเงื่อนไขในเรื่องของคุณภาพดินต่างๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
จะต้องปลอดจากสารเคมีต่างๆนะครับ
ครับความเสี่ยงที่ความสารปนเปื้อนจะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยคือ1จะต้องไปที่ดินที่สูง
ครับ ที่ดินที่สูง
ครับ2บริเวณนั้นจะไม่มีการทำเกษตร
ไม่มีการทำเกษตรมาก่อน
ครับเพราะมละอองสารเคมีต่างๆมันก็มีโอกาสปลิวเข้ามา
ครับครับ
ครับแล้วเราก็จะไปดูว่าตรงนั้นน่ะ องค์ประกอบที่บอกเราไม่ต้องเอาดินไป วิเคราะห์เลยไส้เดือนครับ
ครับๆอ๋อสังเกตจากไส้เดือน
ครับไส้เดือนเนี่ยเขาจะขี้ส่งเขาเรียกทิ้งขี้หรือว่าขุยไส้เดือนเนี่ยอยู่บริเวณนั้นเยอะมาก
ครับๆๆ อื
นั่นคือดินแปลงนั้นน่ะ
ม นั้นใช้ได้แล้ว
ระบบนิเวศดีมากครับ
โอ้ ครับ
เราก็มีการส่งเสริมโดยวิธีการนี้
นั่นแสดงว่าก็ต้องใส่ใจตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับตั้งแต่ในการเพาะปลูกเรื่องของดินเลยถึงจะได้เรื่องของสารได้เรื่องของ
ใช่ครับ ครับ
สมุนไพร
ที่ปราศจาก
ที่มีคุณภาพ ที่ปราศจาก
สิ่งเจือปนสารเจือปน
สิ่งเจือปนต่างๆครับ
ครับ
สุดยอดมากครับ
อันนี้ก็เป็นการที่จะต้องดูแลทั้งหมดนี่เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า
ครับ
สมุนไพรบางคนเอาไปทำแล้วก็ ทำไมไม่ค่อยเห็นผลหรือว่ามีฤทธิ์ยาน้อย
ครับ
เราต้องกลับไปดูวัตถุดิบที่เราได้มาการปลูกแหล่งที่กำเนิดการเก็บถูกฤดูกาลหรือไม่เก็บในช่วงเขาให้ตัวยาสูงสุดหรือไม่พวกนี้มีส่วนประกอบหมดแล้วก็เอามาเนี่ยการที่จะเข้าสู่ขบวนการผลิตเนี่ยมีถูกขั้นตอนไหมนะครับก็ต้องฝากไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบสำคัญ
องค์ประกอบสำคัญในเรื่องของ
ในการที่จะเอามาใช้ประโยชน์จากสมุนไพร
ใช้ประโยชน์จากสมุนไพรโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับก็จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงนี้นะฮะความอุดมสมบูรณ์ก็คือเนี่ยอย่างเขาได้หน้าฝนมา ต้นเขาจะกรอบฮะ
ครับ
จะหักหมดแล้วถ้ามีลมพัดมามันก็จะหักหมดแต่ไม่ตายนะครับเขาก็จะอยู่ในระบบ
อันนี้เขาก็ลู่ลมไปแบบนี้เลย
ครับครับแล้วก็จะทิ้งหัวไว้หลังจากที่เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วเนี่ย
ครับ
เลยหน้าฝนไปก็จะเข้าหน้าหนาว
ครับ ครับ
พอเข้าหน้าหนาวสิ่งเหล่านี้เขาก็ค่อยแห้งๆลงไป
ครับ
ครับแล้วเราก็รอให้แห้งสุดก็คือเป็นช่วงกุมภามีนานะฮะก่อนเมษาเราก็เริ่มขุดตรงนี้ไปใช้
ก็เริ่มที่จะเก็บแล้ว
ใช่ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเสน่ห์สมุนไพรไทยครับ ท่านที่มีความชอบความสนใจในเรื่องของสมุนไพรไทย สามารถติดต่อพูดคุยตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับน่าเสียดายเวลาของเราหมดแล้วนะครับ แต่ว่าสวนสมุนไพรของเรายังมีสมุนไพรอีกมากมายนะครับที่เราจะได้รับชมกัน และสัปดาห์หน้าครับท่านดรสรวิทย์และลุงแดงมงคลรัตน์ตะวันเดือน ยังอยู่กันที่สวนสมุนไพรมงคลประเสริฐธนทรัพย์ครับมีอะไรที่น่าสนใจสามารถติดตามชมกันในตอนถัดไปครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ สวัสดีครับ